น้องแอน มือมือแรง
ไปจักมื้อคะ
ไปสี่มื้อพะนะเพิ่นว่า
ไปสี่มื้อ
จ้า
จัดจักสิบมื้อนะแม่
จักจักว่าสิจัดจักสิบเพิ่นสิจัดจักสองแล้วล่ะหั่น อันนี้ติบัดนี้
นี่นี่ อึ๊บอันนี้
เออ
กางเกง เดี๋ยวอันนี้วางเป็นฝั่งนี้เป็นกางเกงขาสั้น
มีผู้ซอยไหมคะ
อันที่คือบ่ยาวๆสิ
อืม
เอามันจัดเองเด้
พับลง เออลงช่องนั้น อืม
ดีเอาใหม่เด้อ
<laughs>
จัดซื่อๆใส่กระเป๋าให้ โอ้ลูกไปหลายๆมื้อเขาก็คิดนำอยู่เนาะอันนั้น ไปผู้เดียวพร้อมแหม
บ่แน่คันคันอาจ ดีหมายว่าเสียงมาเดี๋ยวอ้ายก็มาแวะมารับ
อาธนากรก็ ปานเป็ดเทศแล้วเด้
มีแต่ลม
อืม
<laughs> ใครแน่เหรอที่มันมาหลายเติบแล้ว
งามเงียบงามเงียบนี่ล่ะนี่แม่ทั้ง ไอบ่ซ่าคือกันมาจากกรุงเทพก็ได้ ไปย้ายห้องนี้จากย้ายเลยเว้ย ไอ ย่านไปติดยาย
อันนี้บ็อกเซอร์ บ็อกเซอร์มาไว้นี่แม่
ผู้ใดพาป๋านี่แม่มันขี้ไล่
ช่องกางเกง
โอ้ย
อันนี้เสื้อนอนบ่นี่แม่ อันนี้เสื้อใส่นอน
อืม
ลงทางนี้ตัว
เนี่ยบัตรประชาชนแม่หรือยัง ไปไปก่อนเอาของไว้นี่ล่ะ
ไปก็เด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ
นี่สิ
บ่แล้วก็ไปบัดนี้
อืม
ออกแล้ว
บ๊ายบาย
เนี่ย สิไว้ไว้
แม่สิไป
บ่ได้แล้วอยู่แหม
อืม
แล้วแล้ว
<laughs> บ่แล้วก็แล้วอีแม่สิไปธุระ
บัตรประชาชน
นี่แหล้วพี่น้อง หัวหน้ามาก อาบน้ำซ้ำเลียนกาย ฟ้าไปเฮ็ดธุระก่อน เอาไว้นี่ล่ะเดี๋ยวอาจกับพี่วิทย์สิจัดเพิ่มเติม
รอแล้ว
อืม
แล่นไกลกันรอ
เออ ไปแล้ว เอาไอ้กุญแจ บี เอ็ม อีกอันนึง ห้าม
เอาไว้เอาไว้น้ำชีวิตก็ได้
อืม <laughs> เรียนแล้วอีแม่เรียนแล้ว ลืมหยังบ่ล่ะแม่ เอาให้ครบเด้อ
วันนี้พาพาพาสาวบ้านนนทะแบงไปธุระ
ออกเดท พาผู้สาวไปออกเดท
พาสาวพาสาวนนทะแบงไปธุระ
<laughs> เขาจัดต่อเนาะพี่วิทย์ <laughs>
ตายแล้วเดี๋ยวมันสิไลฟ์สดนี้เลยสองแม่ลูกเอ้ยสองสองสาวไอ้เอ่อโอ้ยเว้าผิดละบาดนี้
ผู้สาว
อุตส่าห์สิว่าอั่น
<laughs>
พาสาวไปออกเดทแล้ว
เขาต้องว่าจั่งใดฮึ
ว่าสาวนนสะแบงพาสาวพาสาวไปออกเดท บ๊ายบาย
ไปแล้วพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ฝากกดติดตามเพจอาร์ทธนกรหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ช่อง YouTube อาร์ทธนกรหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้อาร์ตกับพี่วิทย์กับสิเฮ็ดต่อมันแล้วนะครับ วันนี้อาร์ตบ่ได้ไปนำหัวหน้าซ้ำเพราะว่าบ่สำบาย
มันมีแว่นตาอยู่นี่
บ่มี
โอ๊ยไปไหน
เพราะว่าอาร์ตบ่สำบายนะครับ ก็เป็นว่าเดี๋ยวให้อาร์ตจัดนี้แล้วเดี๋ยวอาร์ตก็ไปนำบอสคือเก่าล่ะพี่น้อง ไปแล้วเด้อครับเด้อ